จังหวัดศรีสะเกษค่ะจัดกิจกรรมฟังเทศน์และเจริญพระพุทธมนต์สร้างบุญกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชา ที่พระวิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำข้าราชการภาคเอกชนและประชาชนร่วมกิจกรรมห่มขาวสร้างบุญสร้างกุศลและทำความดีวิถีพุทธเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการรับอุโบสถศีลหรือถือศีลแปดพร้อมการแสดงพระธรรมเทศนาความสำคัญของพระศรีมหาโพธิทศมหาราชบพิตรโดยพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษวัดป่าศรีสำราญเป็นองค์แสดงธรรม
จากนั้นค่ะพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนะคะเจ้าอาวาสวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะได้นำคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนร่วมทำวัดเย็นด้วยนะคะและก็เจริญพุทธมนต์เป็นการร่วมสร้างบุญกุศลและก็ทำความดีนะคะวิถีพุทธด้วยการสมาทานศีลการฟังเทศน์ฟังธรรมการเจริญพระพุทธมนต์ พระพุทธมนต์นะคะตลอดจนการเจริญวิปัสสนาด้วยการนั่งสมาธิซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญของชาวพุทธเนื่องในวันวิสาขบูชาด้วยค่ะ
โดยวันวิสาขบูชาเป็นวันที่สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกันนั่นก็คือในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกโดยพระพุทธเจ้าประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสประสูติที่ป่าลุมพินีวันเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงผนวดได้หกปีพระชนมายุสามสิบห้าพรรษาได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราต่อมาพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุแปดสิบพรรษาณเมืองกุสินาราค่ะ